สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่ร่วมกันศึกษาอนุรักษ์หลวงปู่นาคหลวงปู่หินวัดระฆังนะครับ ก็วันนี้ผมบุ บางอ้อครับ หลังจากที่ห่างหายไปนานนะครับเพราะว่าติดภารกิจส่วนตัวนะครับก็วันนี้กลับมาแล้วนะครับกับ พระของหลวงปู่นาควัดระฆังนะครับ ก็ถ้าใครได้ติดตามผมใน Facebook นะครับที่อยู่ในกลุ่มของพี่นุโคนะครับก็จะเห็นพระสมเด็จองค์นี้แล้วแหละวันนี้ที่ผมจะมาพูดก็เพราะว่า ผมอะ ด้วยความที่แอบแบบปี 95 เนี่ยพระสมเด็จของหลวงปู่นาควัดระฆังปี 95 เนี่ยครับ มีส่วนผสมของ ผงเก่าวัดระฆังเยอะจริงหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ครับผมก็เลย พอดีหยิบองค์นี้ไปนะครับก็เลย เอาไป x-ray นะครับดูนะครับไม่รู้ว่าพี่ๆเพื่อนๆน้องๆท่านไหนเคย เอาพระไป x-ray บ้างไหมครับผมก็ เป็นครั้งแรกเลยนะครับเป็นประสบการณ์แรกของผมเลยนะครับที่เอาไป x-ray นะครับแล้วก็หมายถึงว่าด้วยตัวเองด้วยแบบ ไป x-ray เองนะครับก็ สำหรับ องค์นี้เนี่ย จะเห็นว่าเป็นปีพระปี 2495 นะครับถามว่าทำไมถึง สันนิษฐานว่าเป็นปี 2495 นะครับเพราะว่าจะเห็นว่ามีการเคลือบแว็กเนี่ยครับอยู่เห็นใช่ไหมครับ นี่เนาะ จริงๆผมมีเคยทำคลิปละเอียดแล้วล่ะครับว่าพระปี 95 อะไรเงี้ยครับสังเกตยังไงนะครับ แต่เนี่ย พระปี 95 ก็จะมีการเคลือบแว็กนะครับแล้วก็ นี่ครับเห็นไหมครับตรงซอกคอของท่านนะครับซอกแขนเนี่ยครับจะมีคราบ แว็กเทียนสีนี้อยู่นี่ครับ องค์นี้ถือว่าเนื้อจัดมากนะครับคือใครเห็นก็ต้องแบบ จี๊ดนะครับองค์นี้ พระเนื้อจัดอย่างนี้หาไม่ง่ายนะครับสำหรับ พระของหลวงปู่นาควัดระฆังนะครับนี่สวยจริงๆนะสวยไหมสวยเนาะ นี่ครับด้านหลังนี่โอ้โหโหดมากนะครับ นี่ครับจริงๆก็จะเห็น ก้อนขาวๆเนี่ยครับเห็นไหมครับ ตึงปะปายอยู่แล้วนะครับเนี่ยครับ แต่กระจายอยู่แล้วก้อนเม็ดเทาๆดำๆเขาก็เชื่อว่าเหมือนเป็น ผงปิลันทร์อะไรอย่างนี้นะครับแต่ก็อันนี้ก็เป็นการอนุมานกันไปนะครับแล้วก็จะมีกระจายตามเนื้ออยู่นะครับ ส่วนองค์นี้เนี่ย เนื่องจากเป็นพิมพ์ที่เป็นเอกลักษณ์ขององค์หลวงปู่นาคอยู่แล้วนะครับ ก็เลยไม่ต้องสงสัยอะไรแล้วก็ เรื่องคราบแว็กซ์แล้วก็ธรรมชาติของความแห้งความเก่านะครับแล้วก็ ตัวเม็ดมวลสารที่เคย บอกให้เป็นจุดสังเกตนะครับก็คือ อันนี้พอเห็นเนาะก็คือมีเนื้อสีขาวนะครับมีเม็ดก้อนเทาๆนะครับมีสาสีน้ำตาลแดงๆอมแดงกระจายอยู่นะครับแล้วก็มีคราบ แว็กซ์เทียนถึงแม้จะไม่เห็นข้างตัดก็พอจะ เป็นพระก็จัดว่าเป็นพระที่ดูง่ายนะครับสำหรับองค์นี้นะครับ ทีนี้เรามาถึง ไฮไลท์ของคลิปนี้กันดีกว่านะครับก็คือ นี่มีใครเคย เห็นไหมครับ อันนี้นะครับ เอาออกดีกว่าจึ๊บ นี่ครับ อันนี้ก็คือฟิล์ม x-ray นะครับทีนี้เขาก็จะมาเป็น ลักษณะถุงอย่างนี้แหละ นะครับอันนี้ผมก็ต้องยอมรับว่าเป็นครั้งแรกของผมนะครับ <laughs> ที่ได้มีพระที่ไป x-ray นะครับ นี่ครับเปิดถุงออกมานี่รีวิวแกะถุงให้ดูด้วยเป็นทุกอย่างให้หมดเลยนะครับ แล้วก็เปิดออกมา ก็จะยากนิดนึงนะครับเพราะว่าเขาป้องกันแสงนะครับ ข้างในห่อก็จะมีซองกระดาษอย่างนี้ครับ ขออนุญาตเก็บอันนี้ก่อนนะครับ เราก็จะเปิดกระดาษออกมาครับ นี่ครับก็จะเป็นฟิล์ม x-ray ด้านในผมขออนุญาตมองผ่านมือเนาะมองผ่านกล้องแล้วมันงงๆนี่ครับนี่คือฟิล์ม x-ray ขององค์พระ มองเห็นไหมครับ มันจะดูยากเนาะ ผมต้องดูก่อนนะว่าทำยังไงถึงจะเห็นนี่ครับ เห็นกันชัดไหมครับ จะออกมาเป็นลักษณะนี้นะครับ จริงๆต้องแกะข้างในเอาเนาะผมขอดูกันนะ จึ๊บ จะเป็นอย่างนี้เลย <laughs> ถูกแล้ว นะครับอันนี้ก็จะเห็นว่า เป็นพระองค์นี้แหละครับเพราะว่า นี่ครับกรอบพระยังเห็นหมดเลยนะครับตัวกรอบพระก็ยังเห็นอยู่ครบเลยนะครับเดี๋ยวผมขอหยิบอุปกรณ์ไม้วิเศษก่อน นะครับนี่ครับ กรอบนี้ก็ยังอยู่ครบ ก็คือกรอบขององค์นี้นะครับชัดเจนแน่นอนนะครับแต่ที่อยากให้ทุกท่านได้เห็นนะครับคืออะไรเดี๋ยวผมลองดูก่อนนะ ถ้าสีขาวเห็นชัดขึ้นไหม ยังไม่ชัดเท่าไหร่นะครับ อาจจะต้องมีไฟเนาะ ชุบ ขออนุญาตเอาไฟ ส่องนี้เห็นไหม ไม่น่าจะดี นี่ครับเห็นไหมครับจุดขาวๆที่กระจายอยู่เนี่ยครับ เนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม จุดขาวๆพวกนี้ เนี่ยครับที่เป็น <laughs> เราพิสูจน์กันด้วยวิทยาศาสตร์ไปเลยแล้วกันเนาะก็คือว่า เอาไป x-ray เลยแล้วก็ คือถ้า วัตถุมันทึบพอเนี่ยครับก็จะ x-ray ก็จะขึ้นมาเนี่ยครับเป็นจุดขาวๆเนี่ยนะครับ เห็นไหมครับกระจายกระจายอยู่เต็มไปหมดเลยเนี่ยครับเต็มฟิล์ม x-ray เนี่ยคือ ที่เชื่อว่าเป็นผงเก่ามวลสารเก่าของวัดระฆังนะครับนี่ครับกระจายอยู่เต็มองค์พระไปหมดเลย นะครับ ซึ่งเชื่อว่าคงมีเม็ดเล็กๆด้วยแหละแต่ว่า เม็ดเล็กๆ ก็จะ x-ray ไม่ติดเพราะว่าด้วยความทึบของเขาก็จะน้อยกว่านะครับ ดังนั้นเนี่ย จะเห็นว่า เม็ดขาวๆเนี่ย มัน เยอะมากจริงๆนะเดี๋ยว จะทำไงให้มันชัดขึ้นกว่านี้ได้บ้างไหมนะถ้าเอาไฟมาอยู่ข้างใต้เลย เอ้ยอย่างนี้แหละ โทษนะครับจะจ้าๆไปนิดนึงเนาะ อยากให้เห็นกันชัดๆ นี่นะครับ นี่คือองค์นี้เลย เนี่ยนะโอ้โหแบบเม็ดเยอะมากนะครับ เป็นองค์นี้นี่ผมเอาลงไปในกลุ่มนี่คือแบบ หลายๆท่านพี่ๆหลายท่านนี่ถึงกับร้องกรี๊ดนะครับ นี่ครับซูมเห็นกันจะๆเลย ว่าเม็ดมวลสารนี่กระจายกันเยอะขนาดไหนนะครับ เยอะจริงๆนะ นี่คือ ทดสอบกันให้เห็นจะๆนะครับว่า เป็นยังไงนะครับ ด้วยเครื่องมือที่ มีมาตรฐานชัดเจนนะครับก็คือเครื่อง x-ray นั่นเองนะครับ x-ray พระ นะครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับวันนี้ ก็ เนี่ยครับก็น่าจะเป็นจุดพิสูจน์จุดหนึ่งนะครับสำหรับปี พระของหลวงปู่นาควัดระฆังปี 2495 นะครับที่มีการผสมมวลสารเก่าของวัดระฆังนะครับอยู่แล้วก็ ดังนั้นเนี่ยผมก็เลยอยากจะบอกทุกท่านที่เก็บอนุรักษ์เก็บสะสมพระเครื่องของสายหลวงปู่นาคหลวงปู่หินวัดระฆังนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยไม่จำเป็นต้อง เป็นปี 85 ซึ่งมีมูลค่าสูงและพระก็ หายากเพราะว่าสร้างน้อยแล้วก็คนที่มีก็ต่างหวงแหนนะครับไม่กล้าไม่เอานำมาออกกันนะครับเพราะว่าก็เก็บเอาไว้เป็นมรดกของประจำตระกูลของแต่ละคนนะครับดังนั้นเนี่ย พระปี 95 ก็สามารถใช้แทนกันได้เหมือนกันเพราะว่า อย่างที่เห็นนะครับก็คือ x-ray มาแล้วก็เห็นเลยว่ามีเม็ดมวลสารเก่าอยู่ค่อนข้างเยอะ จริงๆก็เยอะเลยแหละไม่ใช่ค่อนข้างเยอะก็คือเยอะแล้วก็กระจายทั่วทั้งองค์นะครับดังนั้นเนี่ย ก็ ปี 95 ก็เก็บได้ครับ แล้วก็ถ้าหากว่าใครชอบใจ คลิป ของสายหลวงปู่นาคหลวงปู่หินวัดระฆังที่ผมทำนะครับก็รบกวนกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับแล้วก็ลองย้อนกลับไปดูนะครับถ้าใครอยากรู้รายละเอียดเกี่ยวกับพระปี 95 ว่าดูยังไง มีวิธีแยกแยะยังไงก็มีคลิปที่ผมทำเอาไว้อยู่นะครับ ก็ สำหรับวันนี้ เรื่องคลิปของพระสมเด็จปี 95 นะที่มีเม็ดมวลสารการพิสูจน์เม็ดมวลสารผงเก่าของวัดระฆังผ่านการ x-ray ด้วยวิธีสมัยใหม่เนี่ยก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ